เรียกแม่อ้อม เรียกทั้งวันค่ะ ไม่ต้องทำงานแล้ว พี่ฝนน่ะน่าสงสารค่ะ ไม่เคยส่งเสียงเรียกแม่เลย มีแต่น้องเรียก พี่ฝนก็คอยมอง น้องก็เรียกแม่ทั้งวัน พี่ฝนก็รำคาญใช่ไหมลูกพี่ฝนรำคาญใช่ไหมลูก มันจะเรียกอะไรนักหนาร้องอะไรนักหนาทั้งวี่ทั้งวันหาแม่เนี่ย ใช่ไหมครับ พี่ฝนคิดแต่ว่าจะกินอย่างเดียวค่ะ วันวันหนึ่งอย่างอื่นไม่สนใจค่ะ เรียกอีกแล้วเนี่ย ผลเสียของการที่แม่ไม่มีเวลาให้เนี่ย มันไม่ดีตรงเนี้ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือร้องเรียกกันทั้งวันน่ะร้องเรียกกันทั้งวี่ทั้งวันเลยร้องกันจนแบบ เนี่ย งานการไม่ต้องทำแล้ว เนี่ย ร้องเรียกทั้งวันค่ะแล้วแม่อ้อมต้องทำงานไงเนี่ยผลเสียของการที่เรา เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วพอเลี้ยงละเขาก็จะแบบเนี่ยจะอ้อนจะหาตลอดทั้งวันแล้วเราก็ไม่ค่อยจะมีเวลาไงทำแต่งานอย่างเงี้ยมันต้องทำงานบ้านมันไม่ทำไม่ได้ไงแล้วไหนจะห้องน้องต่ายมันสกปรกอีกเพราะแม่อ้อมทำของเขาเสร็จแล้วแม่อ้อมก็จะไปทำให้น้องต่ายอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยก็เรียกทั้งวันร้องทั้งวันเรียกเรียกเรียกทั้งวันทั้งคืน นอกจากดึกจริงๆปิดไฟหมดบ้านแล้วถึงจะเงียบ เนี่ย เรียกกันทั้งวันนะคะ เนี่ยไอ้ลุงเนี่ยทั้งวันเลย แล้วเนี่ยแม่ก็มีแค่2 มือนะแม่ไม่ได้มี10 มือนะ แม่ก็เรียก เนี่ยเรียกแม่อ้อมทั้งวันเลยอ่ะ เนี่ย หมอกขี้สงสัยมากเลยนะลูก เนี่ยดูแม่ค่ะแม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่จะอย่างเงี้ยแม่จะอย่างเงี้ยแม่จะอย่างเงี้ย แม่จะอย่างเงี้ยแม่อะ ดู แล้วแม่จะทำงานลูกจะเรียกอะไรอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้วันวันหนึ่งเนี่ย เรียกแม่ทั้งวี่ทั้งวันเลยเนี่ย ค่ะ เนี่ยอ่ะเนี่ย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  เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้ลุงแม่อุตส่าห์ขึ้นข้างบนแล้วนะ ถ้าอยู่ด้วยก็จะเงียบ แม่จะไปทำงานเข้าใจไหมแม่จะไปทำงาน นะ แม่ไปทำงานนะ ดูสิคะเนี่ย เข้าใจไหมว่าไม่ต้องเรียกแม่จะทำงานเข้าใจไหมเมฆเข้าใจไหมลูก แม่จะทำงาน เข้าใจไหมว่าแม่จะทำงานไม่ต้องเรียกแม่เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหม ลุงแต่คุยเสื้อไป แม่จะทำงานเข้าใจไหมเมฆเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับเมฆแม่จะทำงาน แม่ทำงานเข้าใจไหมครับแม่ไปทำงานก่อน แม่จะทำพี่ตายแม่จะทำพี่ตายเข้าใจไหมแม่จะทำพี่ตายเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมครับ ไปละแม่ไปละแม่ไปทำงานละ แม่จะทำงานไม่ต้องเรียก รู้ไหมลูก งงเงียอยู่เนี่ย ไอ้ลุง ไอ้ลุง คอยหลังมาก็ร้อง ได้ยินไหมคะคอยหลังมาก็ร้องเรียกละ พี่ฝนก็นอนนี้นอนเป็นปลาพยูนเกยตื้นอยู่เนี่ยแหละค่ะ ไม่สนใจหรอกเอาเป็นว่าฝนกินอย่างเดียวพออย่างอื่นฝนไม่สนครับแม่